เดี๋ยวเราจอดข้างเลย
หาดูยากนะครับ ZX สี่ หนึ่งจังหวัดหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ รถรุ่นนี้เดี๋ยวจะมาสอบถามนะครับพี่ชินว่ารถคันนี้ปีไหนราคาเท่าไหร่รุ่นอะไรนะครับ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te dame duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมก็จะพาบักงูเขียวนะครับ ไปสะพานใหม่นะครับเพื่อนๆ วันนี้มีนัดกับ ZX สี่ อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่หายากนะครับ ZX สี่ อาร์ แล้วก็เป็นตัวสีน้ำเงินด้วยนะครับ วันนี้พี่เขามาจากสระบุรีนะครับ แล้วก็มาเที่ยวชลบุรี ผมก็เลยนัดพี่เขานะครับ แล้วก็จะขอรีวิว ZX สี่ อาร์ นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะพาบักงูเขียวนะครับ ไป อ่าถ่ายรูปเล่นนะครับกับ ZX สี่ อาร์ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะเพื่อนๆว่าความหล่อของ ZX สี่ อาร์ นี่จะหล่อขนาดไหนครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีน้ำเงินนะฮะหาดูยากมากนะฮะ ZX สี่ อาร์ หนึ่งจังหวัดหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ รุ่นนี้ <laughs> โอเคครับ let's go โอ้มาขี่ แซด ยี่ห้า อาร์ แล้วนั่งสบายหลังเลย <laughs> สบายไม่ได้ปวดหัวไหล่ไม่ได้ปวดข้อมือไม่ได้ปวดคอไม่ได้ปวดหลัง โอ้โห นั่งชิวๆอะไรเงี้ย นั่งท่านี้ขี่ได้ทั้งวันครับ <laughs> แต่คงไม่สบายเหมือนสกูตเตอร์หรอกไม่สบายเหมือนตัว touring นะอันนี้มันก็ยังถือว่าเป็นสปอร์ตอยู่ แต่ว่าไม่ได้หมอบไม่ได้หมอบมากเหมือนตัวพันนะฮะ พอเราขี่ตัวพันบ่อยๆมาแล้วก็มาขี่ตัวนี้มันจะรู้สึกสบายนะครับ เสียงยังหวานเหมือนเดิมนะครับบักงูเขียว ใครที่คิดถึงบักงูเขียวนะครับผมเอาออกมาทำคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ มาติดตามรับชมรับฟังเสียงอันเราๆได้นะฮะ เสียงนี่บอกเลย ดังไปสามบ้านแปดบ้านนะครับแต่รถเลยเหรอ <laughs> บูลลี่น้องอีกแล้วโอ้โหไม่ไม่เอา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  โอ้โห ถึงแล้วนะครับประตูโขง ทางเข้าสะพานใหม่นะครับ ก็ใครที่ไม่เคยมานะครับผมแนะนำเลยนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับเป็น สะพาน กลางทะเลนะครับเป็นจุดเรียกว่าท่องเที่ยวแนะนำเลยนะครับก็ ถ้ามาก็ค่อยๆขับนะครับอย่าขี่แรงนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุบนสะพานใหม่ที่เกิดกับบิ๊กไบค์ เยอะมากนะครับ เพราะว่ามาแล้วเห็นทางโล่งๆนะครับ แบบนี้ ระวังนะครับ มันมีเนินนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก่อนจะถึงทางโค้งมันมีเนินนะครับ นี่ ปึ๊บ สมัยก่อน แซด เอ็กซ์ หก มาลองรถตรงนี้นะครับ ขึ้นเนินนี้แล้วก็เข้าโค้งนี้เสียหลักเข้าโค้งไม่ได้นะครับ แล้วก็มาชนคนบริเวณแถวนี้นะฮะ ตอนเย็นรถจะเยอะมาก แถวนี้ นี่โอ้เจอแล้วเว้ย แซด เอ็กซ์ สี่ สีน้ำเงิน นี่ คนเยอะนะตอนกลางวันนะฮะ เจอแล้ว นี่เดี๋ยวเราจอดข้างเลย
เข้าไอเด็ด
ครับ
เอาดิครับ
ก็ นี่เลย แซด เอ็กซ์ สี่ สีน้ำเงิน โอ้ยหล่อจริง
แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ น่าจะเป็นโฉมล่าสุดโมเดลล่าสุดของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับ สีน้ำเงินหายากนะเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ชินนะครับ สวัสดีครับพี่ชินครับ
ครับ
พี่ชินมาจากจังหวัดไหนนะครับ
สระบุรี
สระบุรี โอ้โห วันนี้มาเที่ยวที่ชลบุรีเนาะ
อืมมาเที่ยวสัตหีบ
ก็ มาเที่ยวสัตหีบก็ชลบุรี <laughs> ชลบุรีพี่สัตหีบชลบุรีก็
อะไร
วันนี้นะครับ พี่ชินก็ทักเข้ามาใน TikTok นะครับ ก็ถามหาร้านแต่งรถ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยมานัดพี่ชินมาที่อ่าอเมซอน สะพานใหม่นะครับ เป็นแหล่งรวมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือว่ารถกระบะแซงซิ่ง ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันอยู่นะวันนี้ผมจะมารีวิวรถพี่ชินนะครับ เป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ สีน้ำเงินปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาสอบถามนะครับพี่ชินว่ารถคันนี้ปีไหนราคาเท่าไหร่รุ่นอะไรนะครับนี่เลยเดี๋ยวผม insert แบบ real time ให้ดูก่อนนะครับ ว่า แต่งอะไรไปบ้างนะครับนะครับโอเคครับพี่ชินพี่ชินครับคันนี้
ครับ
แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ปีไหนครับพี่
ปีก็ปียี่สิบสาม
ปียี่สิบสามอะเนาะ
มันผลิตมันปกติมันขายปียี่สิบสี่แต่ซื้อปียี่สิบสาม
อ่า ครับสีน้ำเงิน เป็นสีเดิมศูนย์ใช่ไหมพี่
ที่เดิมศูนย์
โอ้ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามแสนหก
สามแสนหกถ้วน
ถ้วน
ตอนนี้พี่ดาวมาเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าเก้า เก้าหมื่นแปด ถ้ามาเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด ส่งเดือนเท่าไหร่ครับ
ส่งเดือนละเจ็ดถ้ารวมประกันได้ก็เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ถ้าไม่รวมก็หกพันห้า
อ๋ออันนี้พี่รวมประกัน
รวมประกัน
เจ็ดพันถ้วน
เจ็ดพันถ้วน
กี่งวดครับพี่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดงวดอ๋ออันนี้ได้กี่งวดแล้วนี่
จ่ายไปสามงวด
โอ้เหลืออีกสี่สิบห้างวดนอนๆเลยเนาะ
รวด ประมาณ
<laughs> อีกยาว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 ไกลยาวไกล
ยาวยาวยาว
โอเคครับตอนนี้ แต่งอะไรไปบ้างครับพี่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเดี๋ยวนะตัวนี้เป็น
เอาแค่นี้
Z เอ่อนินจาไอ
ใส่ เอ็กซ์สี่
แซดเอ็กซ์ สี่ เอสอี
อ่า
ถูกไหมครับ
ใช่
ตัว เอส อี เนาะมันต้องมี Quick Shifter จากโรงงานถูกไหมพี่
มี มี
เดี๋ยวดูมาดูมาดูดูดูนี่ แซด เอ็กซ์ นี้ตัวนี้เป็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เอส อี นะครับ เดิมโรงงาน Quick Shifter Up Down นะครับ ก็อ่าอะไรแต่งที่พี่ชินแต่งไปมีอะไรบ้างครับคร่าวๆ
เปลี่ยนแค่ท้าย ต่อไป
ท้ายท้ายเหรอ
เปลี่ยนแค่ท้าย
อ๋อ ไฟท้าย เอ็ม ดี
ท้ายเอ็มดี
นะครับ แล้วก็อ่าท้ายสั้น
ท้ายสั้น
อ่าทะเบียนพับได้
ทำได้
พอเจอตำรวจทำไงพี่
จุดกลางเนาะ
พอเจอตำรวจ นี่ตบได้ไหมเนี่ย นี่ไม่ได้กินผมหรอกใช่ไหมแต่ว่าพี่ง้างทันอยู่ใช่ไหมเวลา
ไม่ได้กินละ ก็ไม่ได้
เจอตำรวจ
นี่ก่อนก็ก่อนเข้าก็ค่อยง้างไง
อ๋อ ก่อนเข้าค่อยง้างเนาะ
ใช่
มีจุดจุดไหนอีกบ้างพี่
ไฟหน้ากับเป็นคิว
ตัวชิวเนาะ
ไอตัว กระจกกับคิว
ตัวอุดกระจกนะครับ เท่าไหร่ครับอุดกระจก
ร้อยกว่าบาทสองร้อย
สีน้ำเงิน โอ้สองร้อย
มีสองร้อย
นะครับ ของ แซด เอ็กซ์ สี่
อ่ะก็นี่ฮะ
แล้วก็ชิวเท่าไหร่ครับพี่
คิวหน้าห้าร้อย
ชิว smoke ชิวหน้าห้าร้อย
สี่สี่ร้อยแปดสิบประมาณ
ทรงอินโด smoke
ใช่
นี่ทรงเดียวกันทรงเดียวกันทรงเดียวกันเลย วันนี้เอาบอกงูเขียวออกมานะครับเพื่อนๆวันนี้เอาบอกงูเขียวออกมา จริงๆ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า จริงๆจริงๆนี่ แซด เอ็กซ์ สี่ นะ ของพี่ชินเนี่ยยังผม สี่ ดับเบิล อาร์ นะครับ นี่ครับนำเข้านะครับ จากอินโดนะครับนี่ครับ อุ้ยทำไมมันเป็นเลขยี่สิบห้าวะเนี่ย <laughs> โอเค มาต่อรถพี่ชินนะครับสองจุดแล้ว จุดไหนอีกบ้างครับพี่
แค่นี้ก็ติดไอ้แค่
แค่นี้ก็ Spoon หลัง
พูดหลายร้อยยี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอ๋อ
มั้ง
ก็แล้วก็แต่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะพี่
แค่นี้อยู่
คือมันลงตัวตั้งแต่ออกศูนย์แล้วครับ แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ สี่ เนี่ย
แต่ท่อยังท่อยังหาไม่ได้
มันเป็นรถที่แบบว่าสวยลงตัวตั้งแต่ออกศูนย์มาแล้วนะครับ ขี่ได้กี่โลแล้วครับพี่
สี่พันกว่า
สี่พันกิโลนี่ล่ะ
สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
นี่เนี่ยเนี่ยนะ
ใช่เนี่ย
อ๋อ อุ้ยใหม่ๆเลยตัวนี้ service ไปแล้วสี่พัน
ตอนพันโลแรก
service พันพันโลแรก แล้วก็อีกรอบหนึ่งห้าพันหรือหกพันนะพี่
ใช่ หกพัน
หกพันอ๋อใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ละอีกพันห้า
นี่ขี่ไปสระบุรีก็น่าจะใกล้แล้ว
พอดี พอดี
<laughs> ปกติ service ที่ศูนย์ไหนครับ
ก็รอบนี้น่าจะไปลพบุรี
ลพบุรี อ๋อ จากสระบุรีไปลพบุรีไกลไหมพี่
แต่บ้านไม่มี ก็ห้าสิบกิโล
ห้าสิบโล อ๋อ ก็เท่ากับผมไปพัทยานี่แหละประมาณนี้
ใช่ ประมาณนั้น
ก็ไม่ไกลไม่ไกลพอได้บิดได้แซงนะครับ อุ้ยน้ำมันกระพริบแล้วเนี่ย
ค่อยเติมเดี๋ยว
อ่า
ออกไปค่อยเติม
แล้วก็รอบของ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับ redline อยู่ที่หมื่นหกพันรอบนะฮะ redline หมื่นหกพันรอบ แล้วก็โหมดที่เขาใช้อยู่สปอร์ตเลยดิ ใช้สปอร์ตเลยดิ นี่ ใช้สปอร์ต อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า กิโลลิตรนะครับสำหรับ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ โอ้โห ประหยัดกว่าบักงูเขียวเด้อบักงูเขียว สิบเก้า นะพี่ สิบเก้า เองนะ
อืม
โอ้อันนี้เนี่ย แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ทำได้ต้อง ยี่สิบจุดเก้า ตีไป ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ นี่เลย โอ้ไม่ไม่ดีต้นสวยด้วยนี่เนาะพี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์กันไหมเราพี่
กี่จุดกี่ อยากเป็นนะบ้านละ
เฮ้ย
ชอบทำไมมันสวย
โอ้พอดีพี่ชินชอบไมค์แบบตัวเดิมเนาะมันเป็นไมค์แบบกึ่งอนาล็อก
เริ่ม อ่าใช่ตัวรุ่นเก่าไม่แบบเก่าเก่า
นะ ใช่ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ ที รุ่นใหม่แล้ว มันก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มาก็จะเป็น
มันแล้วแต่คนชอบ
ตัวนี้เลย แล้วแต่คนชอบโอ้ยผมเลยอยากได้จอแบบนี้ดิ แต่ว่ารอบมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นดิจิตอลตีขึ้นมาแบบนี้
ใช่
มันจะคนละแบบอันนั้นมันจะเป็นเข็มหมุน
มันดูอย่างนี้มันดูขึ้นไว
รถใหม่ๆเลยนะครับ
รอบ
อืม
พอบิดทีแป๊บจะขึ้นละร้อยกว่า
อืม อืม โอ้ ก่อนหน้านี้ก็รีวิวสีเขียวนะครับ ของเจ้าก๊อฟนะครับ วันนี้ได้มาเจอ ตัวใหม่ล่าสุด
ไม่ล้างเลยรถ
แซดเอ็กซ์สี่ อาร์ สองพันยี่สิบสาม มาจากสระบุรีครับ อื้อหือ สุดยอดเลยครับพี่ วันนี้มาเที่ยว สัตหีบ
นาที
พัทยา
ประมาณนั้น
ระยองไอบางแสน
กะว่าจะเข้าไปไม่ถึง รอบหน้า
<laughs> เคยเคยมาสะพานใหม่ไหมครับก่อนหน้านี้
เคยมาแต่รถยนต์
อ๋อ แต่นั่งรถยนต์มา
ใช่
ไม่ได้บรรยากาศแบบลมตีหน้าแบบนี้เนาะพี่
ไม่ไม่นี่ขี่มาเอง
อืม
หาที่เที่ยวอยู่ตอนแรกอะจะทักหามาเที่ยวด้วยกันแต่ก็ความว่า
ตอนแรกจะทักพี่มาวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ตอนสี่ทุ่ม
อ๋อ
วันจันทร์อะ
ว่าจะทักมาหาผม
แต่มันดึกไปแล้วตอนนั้น
ก็ ครับ อืม
เลยไม่ทัก
ยี่สิบเจ็ดก็เลยไปไกลแล้วถึงนู่นแล้วมั้ง
ไปนู่นแล้ว
<laughs> ก็เลยไม่ได้ทักมา
แล้วขากลับเลยทักขากลับแทน
อ๋อ โอเคครับพี่ชินครับ ก็ ดูนะครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมได้ แซด เอ็กซ์ สี่ กับ แซด เอ็กซ์ สี่ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ กับแซดเอ็กซ์สี่
อย่าว่าเอาสกปรกเลยยังไม่ล้าง
อาร์อาร์นะครับ
ขี่ไปเที่ยวมา
นี่เลยจอดคู่กันเป็นไงล่ะ น้ำเงินกับเขียวนะครับ นี่ครับ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ กับ แซด เอ็กซ์ สี่ ดับเบิล อาร์ เป็นไง ดิดคู่เหมือนกัน ดิดคู่เหมือนกันนี่ นี่ นี่ นี่ดิดคู่เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ใส่โช้ค แซด เอ็กซ์ สี่ นะพี่
อืม
นี่ครับ โช้ค แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์
โอ้โหแป้งเลยเอากันสะบัดของซีบีอาร์มาใส่
นี่
อาร์ อาร์ ซีดี
โช้คแซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นะครับ นี่เลย อันนี้เราก็เป็นดิสคู่แล้วก็ใกล้เคียงครับว่า แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เข้าไปแล้ว นี่ดิสคู่มาแล้ว นี่
ทำหมดไปกี่บาทเนี่ย
ตัวไหนครับพี่
ทำหมดไปกี่บาทแล้วขันเนี่ย
อู้ไม่ไม่ได้นับเลยครับพี่
เอา
ว่า โช้คหน้าดิสคู่อะไรผมก็ทำเอาเอง
อืม
แปลงล้อโตก็ทำเองครับพวกนี้ ครอบถังครอบสวิงอาร์ม พี่ชินสนใจชิ้นไหนก็ติดต่อน้องมาได้นะพี่ นี
รอเดี๋ยว่รอแป๊บนึง
ขายยาขายยาผมขอขายยาแป๊บนึง <laughs> มีขายยาด้วยมีป้ายยาด้วยนะ <laughs> รีวิวรถพี่เขาแล้วก็ป้ายยาพี่เขาด้วย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจัดค่อยจัด
นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมจะให้พี่ชินแกเดินรอบรถดูนะครับ แล้วก็เป็นการป้ายยาไปโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะเดินดู
น่าจับนะกระสบัด
นี่กันสะบัดมาแล้วมาแล้วมาแล้วป้ายยาติดแล้วกันสะบัดมาแล้วอันนี้ จำเป็นพี่จำเป็นตัวกันสะบัดน่าใส่อยู่นะฮะ
ถ้าเน้นบิดเร็วก็ใส่ไว้ก็ดี
ครับ
ถ้าเน้นไม่บิดเร็วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
อืมยิ่งพี่พี่ชินนี่ชอบขี่เที่ยวเนาะ
ถ้าไม่เร็วอะ ใช่
ขี่เที่ยวก็มีไว้ติดตัวมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีนะพี่
อืมใช่
อันตรายเผื่ออุบิเหตุมา
ถ้าบิดแบบช้าๆก็ไม่ต้องใส่แล้วแต่คน
ครับ ใส่ไว้ก็ก็ก็ปลอดภัยครับพี่อ่า
เออใส่ไว้ปลอดภัยไม่ใส่ก็
ก็
ล้มมาก็เสียดายทีหลังอีก
เลือก อ่าเลือกที่แล้วแต่ชอบนะครับ อาร์ ซี บี วาย เอส เอส เอ ลิน อ่าไฮเปอร์โป มาติดอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับใครชอบแบบไหนก็ใส่เอาเพราะมันใส่กันด้วยกันได้หมดแหละขาเนี่ยนะครับ
ใช่
ตอนนี้ขากันสะบัดนะครับขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับติดต่อผมได้หรือว่า Shopee Lazada นะครับตอนนี้ผมขอขายยาก่อนนะครับนี่เลย แล้วก็มา
ไป
ไฟท้ายไฟท้าย JPA นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ
เบาะนี้หุ้มเอาใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เบาะนี้หุ้มเอาใช่ไหม
อ่า เบาะตัวนี้ไปหุ้มครับพี่ เอาเอาเบาะเดิมไปหุ้มแล้วก็เพิ่มขึ้นสองนิ้วครับ ครับ
อืมจะได้เหมือนมีความสูงเยอะ
ใช่ครับตัวนี้
สูงกว่าป่ะ
สูงขึ้นกว่าเดิมสองนิ้ว
อืม
พี่ชินลองคร่อมดูก็ได้พี่ลองดูเผื่อเผื่อ feel พี่ชอบแล้วผมก็จะป้ายยาพี่เรื่องเบาะอีก
แหมจะหาทำว่าเราเนี่ย
<laughs> โอเคหยอกแกเล่นหยอกแกเล่นไม่มีอะไรหรอกผมไม่ได้ขายเบาะ
ไม่ถึงเลย
นี่ feel เป็นไงบ้างครับพี่ สูงเนาะ
สูงเปลี่ยนเอา
สูงขึ้นเนาะ ไปไปมามานี่ผมจะป้ายยาเปลี่ยนรถแกเลยนะเนี่ยทีนี้
จะเปลี่ยนกันเลย
นี่เอ้ยพอจบคลิปปุ๊บขี่เขียวกับสระบุรีไม่ได้นะนี่
อ่ะ ใช่เปล่า
เออป้ายยาพี่ผมป้ายยารถพี่สลับกันไง
อืมอยากอยากได้ไม้อยู่
<laughs> นี่ หาดูยากนะครับ แซด เอ็กซ์ สี่ หนึ่งจังหวัดหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับรถรุ่นนี้ชลบุรี ไม่มีสักคันนะครับตอนนี้ถ้ามีก็ทักเข้ามาบอกผมหน่อยเด้อเพราะว่าผมยังไม่เจอนะครับ แซด เอ็กซ์ สี่ นะฮะ เป็นรถที่ rare item มากนะครับเพื่อนก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชินมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับที่เป็นแขกรับเชิญนะครับแล้วก็เอารถ
ครับ
แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ มาให้รีวิวนะครับวันนี้อยู่ที่สะพานใหม่ อเมซอนนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับกับพี่ชินจากสระบุรี แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ สีน้ำเงินสุดหล่อนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
คัรับ
บ ตอนนี้พี่ชินก็จะกลับสระบุรีเนาะใช่ไหมพี่ก็ยิงยาวเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปแยกกันที่บายพาสครับพี่ ไปแล้วครับพี่ชินสระบุรี แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ สีน้ำเงิน ต้องจากลากันแล้วเฮ้ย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  คือสิ่งแท้ เห็นว่ารถแรงก็ไปรอกันว่าคือโอ้ ใจเย็นครับพี่ สะพานใหม่มีเนิน โอ้ โอ้พี่ก็พาเมียโดดโหดเกิน
ยังหล่อนะครับ นี่ ไปเลย